สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเบิงนาค่ะ อีพ่ออีแม่เอ้ยฝนตกบักคัก หน้าบ้านหนองบอนฐานเจ้าป่าค่ะพี่น้อง นานี่หว่านก่อนหมู่เลยค่ะ อีพ่ออีแม่เอ้ยนานี่ก็ใกล้ยาพ่อใหญ่แห้งค่ะ ขออนุญาตอีกจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง หาก้อนดินก้อนหินก่อน ข้าวกำลังหว่านค่ะ น้ำกำลังสิมีเสียงกบเขียดฮ้อง นาปรับใหม่ค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ อิติปิโสภะคะวา พระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ อิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ อิติปิโสภะคะวา พระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ อิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ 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 อิติปิโสภะคะวา พระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ อิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ อิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ หว่านไปค่ะพี่น้อง กันยาพ่อใหญ่ ค่ะคาถาหลวงปู่ขาวค่ะ หลวงปู่บอกว่าเอาไว้ทักกัน พวกสัตว์ป่าสัตว์ร้ายค่ะพี่น้องบ่ได้ย่างไปหรอกค่ะ มันแฉะ ส่องเอา ข้าวกำลังขึ้น และเขียวอ้วนอ่อนงาม อุทกังแม่น้ำมัจฉาชาติชุ่มกองมองดูผลพลาคันหมากไม้ตามต้น คนเฮาหวังของใช้ของกินทั้งของแต่งคันบ่สบเขตแล้งปีหน้าก็ซื่นบาน ผู้ใดเข้ามาติดตามก็ให้อุดมสมบูรณ์พูนผลเด้อค่ะพี่น้อง อืมหว่านข้าวหว่านน้ำเฮ็ดอิหยังก็ขอให้อุดมสมบูรณ์ดี เด้อค่ะเด้อ แหมอีพ่ออีแม่น้ำยุบบ่น้อบัดทีนี้ น้ำก็อั่งเต็มฝาย พู้นล่ะค่ะนาฮอดกกยางพู้นล่ะค่ะ อยู่หม้องนี้เก้าไร่ค่ะ อันนี้ก็นาเพิ่นอีกเจ้าหนึ่งค่ะ เพิ่นก็หว่านคือกัน ติดกันค่ะ อ๋อ กลับบ้านก่อนมันสิค่ำ สวัสดีค่ะ